พระพุทธรูปทองคำใต้น้ำ คราวนั้น หลวงปู่คำคะนิงยังธุดงค์อยู่ในเขตราชอาณาจักรลาว ด้วยพอใจในความสงบวิเวกเหมาะที่จะบำเพ็ญเพียรเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะลาวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านอยู่ห่างไกลกันไม่พลุกพล่าน เป็นชุมชนใหญ่ๆ เช่นฝั่งไทย หลวงปู่ธุดงค์มาถึงเมืองบูรพา ก็ได้ยินชาวบ้านโจษขานกันว่า ที่แม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่และลึกมาก ตรงบริเวณน้ำลึกที่สุดนั้น มีพระพุทธรูปทองคำองค์มหึมาจมอยู่กับในแม่น้ำ วันดีคืนดีจะมีแสงสว่างพวยพุ่งจากพื้นน้ำ แสงนั้นเจิดจรัสเป็นฉัพพรรณรังสีสว่างไสวไปทั่วอาณาบริเวณโดยรอบ หลวงปู่คำคะนิง รับฟังเช่นนั้นก็เกิดความสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จึงตกลงใจจะไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง หลวงปู่คำคะนิงได้เดินทางมาถึงบริเวณใกล้แม่น้ำ ซึ่งเชื่อว่าตรงกลางแม่น้ำแห่งนี้มีพระพุทธรูปทองคำจมน้ำอยู่ หลวงปู่จึงตกลงใจจะจำพรรษาที่นี่ เพื่อต้องการดำน้ำลงไปดูพระพุทธรูปทองคำให้ได้ ในพรรษาแรกนั้น หลวงปู่ได้เตรียมตัวรักษาสุขภาพจนแข็งแรงพอสมควร เมื่อเห็นว่าพร้อมแล้ว ท่านก็ทำพิธีตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เทพพยดา พญานาค พญาครุฑ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ขอได้โปรดคุ้มครองรักษาให้พ้นภัยทั้งหลาย เพราะเจตนาที่จะดำน้ำลงไปดูพระพุทธรูปทองคำครั้งนี้ มิได้เจตนาโลภหลงอยากได้มาเป็นสมบัติของตนแม้แต่น้อย หากต้องการลงไปเห็นพระพุทธรูปทองคำด้วยตาตัวเองเท่านั้น ครั้น อธิษฐานจิตจบสิ้นแล้ว หลวงปู่คำคะนิง ได้นำเหล็กแหลมสั้นๆติดตัวไปด้วย คิดว่าถ้าจำเป็นต้องขุดต้องแงะจะได้ใช้เหล็กแหลมนี้ทำประโยชน์ เมื่อหลวงปู่คำคะนิงดำน้ำลงไป ปรากฏว่าน้ำลึกมาก รู้สึกปวดแก้วหูจนทนไม่ไหว จึงต้องขึ้นสู่ผิวน้ำ และยังต้องรักษาตัวนานนับเดือน อาการเจ็บปวดในหูถึงได้หายไป กระนั้นหลวงปู่ก็ไม่ยอมเลิกล้มความตั้งใจ เข้าพรรษาที่สองหลวงปู่คำคะนิงเห็นว่า ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วท่านจึงดำน้ำลงไปอีกแต่ยังไม่ถึงก้นแม่น้ำก็ต้องกลับขึ้นมาอีกเพราะปวดเจ็บแก้วหูทนไม่ไหว และต้องรักษาตัวเป็นเดือนเช่นเดียวกับครั้งแรกแต่หลวงปู่ไม่ยอมท้อแท้คิดมานะพยายามจะดำลงไปดูให้ได้ พรรษาที่สามหลวงปู่คำคะนิงก็ดำน้ำลงไปอีกแต่ก็ไม่สำเร็จเช่นเดิมเนื่องจากแรงกดดันของน้ำทำให้ท่านปวดแก้วหูสุดทน หากเป็นคนอื่นก็คงเลิกลา ยอมพ่ายแพ้ไปแล้วแต่สำหรับหลวงปู่ไม่ยอมสิ้นมานะ ท่านอธิษฐานจิตว่า จะต้องลงไปดูให้รู้แจ้งเห็นจริงว่ามีพระพุทธรูปทองคำอยู่ก้นแม่น้ำจริงตามคำเล่าลือหรือไม่ พรรษาที่สี่ หลวงปู่คำคะนิงทำพิธีตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองเช่นทุกครั้งแล้วท่านก็ดำดิ่งลงสู่แม่น้ำด้วยพลังจิตหาญกล้าคราวนี้อาการปวดเจ็บแก้วหูไม่ปรากฏ ท่านจึงดำลงไปเรื่อยๆยังไม่ถึงก้นแม่น้ำเท้าก็เหยียบลงบนสิ่งหนึ่งเมื่อพิจารณาดูแล้วปรากฏว่า ท่านกำลังยืนอยู่บนพระอังสะของพระพุทธรูปองค์หนึ่งโดยไม่รู้ตัว พระพุทธรูปองค์นี้เป็นทองคำ เหลืองอาราม ใหญ่โตมโหฬาร อย่างมาก ที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน ขณะที่ท่านยืนเหยียบอยู่บนพระอังสะ เอื้อมมือขึ้นไปจนสุดเหยียดแล้วแตะมือไปที่พระกันของพระพุทธรูปเท่านั้น หลวงปู่คำคะนิง ประมาณว่าพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ต้องมีความสูงไม่ต่ำกว่า 20-30 เมตรแน่ ส่วนความใหญ่โตขององค์พระพุทธรูปนั้นมหึมา ยากจะประมาณได้ หลวงปู่อยู่ใต้น้ำก็จริงแต่มองเห็นรอบด้านชัดเจนพอสมควร ทั้งนี้เป็นเพราะบริเวณรายรอบองค์พระพุทธรูปทองคำมีแสงสีทองสว่างเป็นปริมณฑลเวลาผืนน้ำกระเพื่อมไหวและมีรัศมีสีทองส่องกระทบมองคล้ายฟ้าแลบแปลบปลาบตลอดเวลาด้านหลังองค์พระพุทธรูปทองคำต่ำลงไปที่ก้นแม่น้ำมีปากอุโมงค์ใหญ่มากปรากฏอยู่ ตรงปากอุโมงค์นั้น มีปลาตัวมหึมาหลายตัวว่ายวนเวียนไปมาประหนึ่งคอยพิทักษ์รักษาปากอุโมงค์เอาไว้ ปลาที่หลวงปู่คำคะนิงเห็นอยู่นั้นใหญ่โตมหึมามโหฬารยิ่งกว่าปลายักษ์ ปากก็อ้ากว้างของมันสามารถฮุบกินคนทั้งตัวในลักษณะขวางได้อย่างสบายๆจากรัศมีลำแสงสีทองซึ่งส่องไปถึงภายในอุโมงค์กว้างใหญ่ ทำให้มองเห็นสิ่งอัศจรรย์ซึ่งหลวงปู่คำคะนิงไม่คาดคิดว่าจะได้พบเห็นนั่นคือมีคนอยู่ในอุโมงค์ ลำตัวท่อนบนเหมือนคน ทั่วไปแต่ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงมาเป็นปลา หลวงปู่แปลกใจและสงสัยว่าใต้น้ำเช่นนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่ได้อย่างไร ท่านจึงตัดสินใจว่ายน้ำไปยังปากอุโมงค์เพื่อขอดูให้ถนัดตาว่าครึ่งปลาซึ่งเรียกว่านางเงือกนั้นเป็นอย่างไร เพราะที่เห็นแรกๆนั้นนางเงือกหันด้านข้างให้ เมื่อเข้าไปใกล้ปากอุโมงค์พวกปลายักษ์ได้แสดงอาการไม่ยินยอมให้หลวงปู่คำคะนิงเข้าไปในอุโมงค์โดยพวกมันว่าย รี่เข้ามาปิดกั้นปากอุโมงค์ไว้อย่างรวดเร็ว ในฉับพลันทันทีนั้นก็เกิดปรากฏการณ์อันไม่คาดคิดนั่นคือแสงสว่างจากรัศมีสีทอง เบื้องบนเกิดหายไปดื้อๆหลวงปู่แหงนหน้าขึ้นไปดูเห็นสัตว์ชนิดหนึ่งตัวใหญ่มหึมาคล้ายกับปลากระเบน หรือนกยักษ์กำลังลอยอยู่เหนือศีรษะท่านความมืดใต้น้ำที่ท่านเผชิญอยู่นี้ เป็นเพราะลำตัวสัตว์ประหลาด กางกั้นแสงสว่างเอาไว้และสัตว์ตัวนั้น ได้ทิ้งตัวดิ่งลงบนร่างกายของหลวงปู่คำคะนิงอย่างรวดเร็ว ขณะที่หลวงปู่คำคะนิงอยู่ก้นแม่น้ำ ท่านพยายามคลานหนี แต่สัตว์ประหลาดกลับกดน้ำหนักตัว ทับลงมาอีกประหนึ่งจะให้ร่างของท่านแบนอยู่ตรงนั้น หลวงปู่คำคะนิงไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่เอามือยันเอาไว้กระทั่ง ควานมือไปถูกส่วนหนึ่งของลำตัวมันเข้ามีลักษณะเต้นตุบๆคล้ายกับหัวใจเต้น พร้อมกันนั้นท่านก็รู้แล้วว่าสัตว์ประหลาดเป็นนกยักษ์แน่ๆ เนื่องจากตัวของมันห่อหุ้มด้วยขนลักษณะขนนก ขณะที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความเป็นความตาย ทำให้ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด หลวงปู่จึงใช้เหล็กแหลมสั้นที่ถือติดมือแทงสวนขึ้นไปโดยไม่มีเจตนา ที่จะฆ่ามันให้ตาย กะว่าให้มันเจ็บจะได้ถอยห่างออกไป ทันใดนั้นนกยักษ์ก็ทะยานพรวดขึ้นไปคล้ายจะกระพือปีก การที่นกยักษ์พุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดแรงดึงดูด ร่างของหลวงปู่คำคะนิงพุ่งตามขึ้นไปด้วย ก่อนที่หลวงปู่จะโผล่ขึ้นผิวน้ำมีชาวบ้านกำลังพายเรือหาปลาอยู่ใกล้ฝั่ง ชาวบ้านพวกนั้นต่างตกใจสุดขีดเมื่อจู่ๆก็เกิดเสียงตูมสนั่นหวั่นไหวขึ้นกลางแม่น้ำประหนึ่งมีระเบิดตกลงมา แล้วปรากฏคลื่นใหญ่กระจายม้วนเข้ากระแทกฟากฝั่งทั้งสองด้าน และที่กลางแม่น้ำนั้นชาวบ้านหาปลาเห็นหลวงปู่คำคะนิงลอยคออยู่ ท่ามกลางเกลียวคลื่น ซึ่งแผ่วลงช้าๆพวกนั้นจึงรีบพายเรือไปช่วยหลวงปู่ เมื่อช่วยหลวงปู่ขึ้นมาบนเรือแล้วและกลับ ถึงฝั่งชาวบ้านถามว่า เหตุใดท่านถึงโผล่มาจากกลางแม่น้ำ หลวงปู่คำคะนิงได้ตอบเลี่ยงๆไปไม่ตอบตามความเป็นจริง และท่านถามว่า เห็นอะไรผุดขึ้นมาจากน้ำบ้างไหม ชาวบ้านบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเสียงดังสนั่นหวั่นไหวคล้ายระเบิดตก แล้วเกิดคลื่น ลูกใหญ่สาดซัดเข้ากระแทกฝั่งเท่านั้น หลวงปู่คำคะนิงกลับมาถึงกลด เปลี่ยนผ้าอาบน้ำมาห่มครองจีวรเรียบร้อย ท่านก็เข้าเจริญสมาธิเพื่อตรวจว่า นกยักษ์ตัวนั้นเป็นอะไร เหตุใดจึงลงไปในน้ำลึกเช่นนั้น ต่อมาท่านได้ทราบว่าเป็นพญาครุฑ หรือพระอุปคุตจำแลงแปลงร่างลงไปช่วยท่านตามที่ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาเอาไว้ แล้วก่อนจะดำลงสู่ก้นแม่น้ำเหตุที่พญาครุฑหรือพระอุปคุตลงไปช่วยหลวงปู่คำคะนิงน่าจะเชื่อว่าอันตรายกำลังจะบังเกิดแก่หลวงปู่หากหลวงปู่ดึงดันจะเข้าไปในอุโมงค์เพื่อดูนางเงือก ปลายักษ์เหล่านั้นคงไม่ไว้ชีวิตท่านแน่ เหตุนี้หลวงปู่คำคะนิงจึงนับถือพระอุปคุตอย่างที่สุด เมื่อถึงคราวคับขันหรือเจอกับเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆจะต้องอาราธนาอธิษฐานขอให้ท่านช่วยทุกครั้ง สำหรับการลงไปดูพระพุทธรูปทองคำก้นแม่น้ำไปพบปลายักษ์และนางเงือกอยู่ในอุโมงค์ใหญ่ กระทั่งพระอุปคุตหรือพญาครุฑช่วยชีวิตเอาไว้ หลวงปู่คำคะนิงสรุปถึงความอัศจรรย์อีกข้อหนึ่งในตอนท้ายว่า อยู่ใต้น้ำถึง2 ชั่วโมง ไม่รู้หายใจใต้น้ำเป็นเวลานานๆอย่างนั้นได้อย่างไร